การเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมงานบุญ หนุนนำให้เกิดความปลื้มปิติอย่างต่อเนื่องตลอดเดือนมีนาคม ซึ่งการที่ชาวพุทธทุกฝ่ายทุกภาคส่วน มาแสดงพลังสามัคคีในภารกิจธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมาร เพื่อสืบสานงานพระพุทธศาสนาด้วยการทำนุบำรุงศาสนสถาน ได้สร้างความสะอาดให้ขยายครอบคลุมอาณาบริเวณวัด จากที่สะอาดอยู่แล้วก็ให้สะอาดยิ่งขึ้น ถือเป็นความภาคภูมิใจในฐานะพุทธศาสนิกชน ในขณะเดียวกัน ยังได้รับการขัดเกลาจิตใจด้วยคุณงามความดีที่ร่วมกันทำ โดยเฉพาะนักศึกษาที่เข้ามามีบทบาทสำคัญ จะได้รับการปลูกฝังให้รักหวงแหนวัดวาอาราม พร้อมทั้งได้ซึมซับคุณงามความดีจากการที่พุทธบุตรธรรมยาตรามาเป็นเนื้อนาบุญนำปฏิบัติ เมื่อได้เห็นแบบอย่างที่ดี ย่อมมีต้นแบบให้นำไปประพฤติปฏิบัติตามสืบต่อไป เพื่อร่วมกันจรรโลงไว้ซึ่งความรุ่งเรืองของบวรพระพุทธศาสนาในสังคมไทย
วันนี้นะคะพวกเรามาทำความสะอาดที่วัดทรงคนองค่ะ มากวาดวัดแล้วก็รู้สึกสบายใจมากค่ะที่ได้มาทำแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมอย่างนี้ค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ นอกจากทำความสะอาดที่วัดแล้วเนี่ยยังคนยังมาเข้าวัดเยอะมากขึ้น อยากให้นักศึกษาหรือว่าเด็กชาวบ้านครับทำความสะอาดวัดมาเข้าวัดกันดีกว่าครับ เพราะว่ามันนอกจากวัดจะสะอาดแล้วมันทำให้วัดน่าอยู่ขึ้นมากครับ
การที่พวกเราที่เป็นนักศึกษาและชาวบ้านและพระสงฆ์ได้มาร่วมช่วยกันทำก็เป็นการบำรุงรักษา วัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่งก็ขอเชิญชวนนะคะไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาเด็กหรือว่าชาวบ้านนะคะให้มาช่วยกันทำความสะอาดวัดเนอะเพราะว่าถ้าเข้าวัดมาแล้วเราเห็นอะไรที่แบบสะอาดเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะรู้สึกแบบเออน่าเข้าเนอะอะไรอย่างนี้
มีความรู้สึกว่าเมื่อเราทำมาแล้วเนี่ยทำให้จิตใจเรามีความสะอาด มีความโปร่งในตัวในร่างกายของเรา โครงการอย่างนี้จะหายากแล้วนะคะ อยากให้มีทุกๆปีค่ะ แล้วก็ สาธุชนจะได้มาร่วมบุญกันที่นี่ทุกๆทุกปีค่ะ
การสืบสานภารกิจธรรมยาตรานำไปสู่ความร่วมมือของพุทธบริษัทสี่ โดยมีวัดเป็นศูนย์รวมใจในการจัดกิจกรรม ซึ่งตลอดเดือนมีนาคมที่ผ่านมา การขยายความร่วมมือไปยังชุมชนต่างๆได้สร้างต้นแบบที่ดีงามให้เกิดขึ้นในสังคมไทย ด้วยภาพของพี่น้องชาวพุทธทุกฝ่ายที่มาทำนุบำรุงศาสนสถานร่วมกัน ผลพลอยที่ได้รับคือความปลื้มปีติในบุญกุศลทำให้ชุมชนเกิดความสามัคคีและส่งผลดีต่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
รู้สึกดีนะคะ เหมือนแบบได้ ได้ร่วมกันทำความสะอาดอะค่ะ ก็สิ่งแรกก็น่าจะได้บุญนะคะ แล้วก็วัดสะอาดมาก สะอาดขึ้น ดูแบบลื่นหูลื่นตาค่ะ
รู้สึกดีค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเห็นว่าวัดสะอาดกว่าเดิม แล้วก็ทำให้แบบวัดน่ามาทำบุญมากขึ้น อยากให้แบบมาพัฒนาวัดกัน ช่วยกันส่งเสริมศาสนาค่ะ
ความร่วมมือในการสืบสานภารกิจธรรมยาตราได้เสริมสร้างความสามัคคีกลมเกลียวในหมู่ชาวพุทธ และการที่ทุกฝ่ายทุกภาคส่วนร่วมมือกันได้สร้างต้นแบบด้านศีลธรรมให้ปรากฏในชุมชน ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีงามเพื่อให้เกิดการปฏิบัติเป็นแบบแผนสืบต่อไป
เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆค่ะ เป็นการสร้างความสามัคคี แล้วก็ทำให้เราเป็นกลมเกลียวกันนะคะ คือทั้งพระทั้งสาธุชนได้มาร่วมกันทำความสะอาด ทำให้สาธุชนเนี่ยที่รอบๆวัดเนี่ยได้มาร่วมด้วยนะคะ แล้วเขาก็เห็นด้วยว่าเออเรามาทำความดีกันเนี่ยเป็นประโยชน์ ก็จะกล้าทำอะค่ะ คือถ้าบางทีทำคนเดียวก็ไม่กล้านะคะ ถ้ามารวมๆกันแล้วก็รู้สึกเป็นพลังอย่างหนึ่ง
การที่เราญาติโยมหรือพระของเรามาร่วมกัน ชาวพุทธมาร่วมกันอย่างที่เรารวมพลังเพื่อพัฒนา วัดและพระศาสนาของเราให้มั่นคงถาวรคือพลังสามัคคีสังคัสสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่คณะย่อมนำความสุขความเจริญมาให้แก่ พระศาสนาและวัดวาอารามต่างๆ
<laughs> ความสามัคคีของพุทธบริษัทสี่นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่พระพุทธศาสนา ดังภาพที่ปรากฏในพิธีทอดผ้าป่าบำรุงศาสนสถาน ณ วัดทรงคนอง จังหวัดนครปฐม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสืบสานภารกิจธรรมยาตราไปยังชุมชนต่างๆ ตามเส้นทางพระผู้ปราบมาร โดยการนำของพุทธบุตรธรรมยาตราที่มาเป็นเนื้อนาบุญประพฤติตนเป็นต้นแบบที่ดีงาม เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้เข้ามาทำนุบำรุงศาสนสถานด้วยความสามัคคี และได้ร่วมกันสืบสานงานบุญประเพณีในพิธีทอดผ้าป่า ซึ่งนำพาความปลื้มปิติมาสู่พุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างคุณงามความดี ให้เป็นที่ประจักษ์ชัดในชุมชน เพื่อเป็นต้นแบบให้อนุชนรุ่นหลังนำมาเป็นแบบแผนในการปฏิบัติสืบต่อไป
รู้สึกเป็นเกียรติและยินดียิ่งที่ท่านสาธุชนมาทำบุญถวายพระป่า เพิ่มบำรุงพุทธศาสนาถวายแก่วัดทรงนอง และร่วมทำภารกิจด้านความสะอาด เพื่อให้วัดดูแลร่มรื่นสะอาดตา เพื่อให้เป็นที่สักการะบูชาของประชาชนต่อไป
ปลื้มปิติใจในการมาเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าในครั้งนี้นะคะ ก็ได้ติดตาม ขบวนของธรรมยาตราตลอดเส้นทางนะคะ ก็มีความรู้สึกว่า เอ่อเป็นไปได้ในปีหน้าอยากให้ทำ ใน ทุกๆจังหวัด ให้เพิ่มมากวัดขึ้นไปอีกอะค่ะ
วันนี้รู้สึกปลื้มมากได้เป็นตัวแทนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ มาเป็นประธานในงานพิธีถวายน้อมถวายผ้าป่า อยากให้สืบสานรักษาประเพณีที่ดีงามอย่างนี้ไว้ตลอดไปนะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเอง โชคดีแล้วก็ใช้ชีวิตครั้งหนึ่งที่เกิดมามีส่วนร่วมในการบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็ตั้งใจว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยงานพระพุทธศาสนาจนกว่าจะสิ้นลมหายใจ
ต้นแหล่งของคุณงามความดีครั้งนี้มาจากความกตัญญูกตเวทีเป็นที่ตั้ง เพื่อสร้างต้นแบบให้พุทธศาสนิกชนได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อทางวัดและทางคณะสงฆ์ เพราะนับตั้งแต่อดีตบรรพชนชาวไทยมีวัดเป็นศูนย์รวมทางจิตใจ เป็นที่พึ่งที่ระลึก และเป็นสถานที่ให้การศึกษาเรียนรู้ มาถึงปัจจุบันทางวัดยังสร้างคุณูปการต่อชาวพุทธอย่างประมาณคุณค่ามิได้ การแสดงความกตัญญูกตเวทีด้วยการทอดผ้าป่าบำรุงศาสนสถานตามเส้นทางพระผู้ปราบมาร ดังเช่นที่จัดขึ้นณวัดตุ๊กตาจังหวัดนครปฐม จึงเป็นเรื่องที่สมควรกระทำอย่างยิ่ง และเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การปฏิบัติสืบต่อไป เพื่อฟื้นฟูศีลธรรมให้หวนกลับมาเฟื่องฟูในสังคมไทยเฉกเช่นยุคสมัยของบรรพชน
ในการทอดผ้าป่าในวันนี้นะครับเป็นการรวมของพระสงฆ์และ พุทธศาสนิกชนนะครับผมก็ ดีใจมากนะครับที่ ศาสนาของเราก็ยังมีพระสงฆ์แล้วก็พุทธศาสนิกชนที่ ยังนับถือศาสนา ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เรา ได้ทำบุญร่วมกันนะครับ ศาสนาพุทธของเราเนี่ยจะอยู่ยงคงกระพันยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าได้ร่วมมือร่วมใจกันในศาสนาพุทธของเราครับผม
กิจกรรมงานบุญที่ทุกฝ่ายมีส่วนสนับสนุนได้น้อมนำบุญกุศลมาสู่ผู้ปฏิบัติ เมื่อกลับมาทำบุญที่วัดครั้งใด ย่อมนึกถึงคุณงามความดีที่ได้ร่วมกันทำในครั้งนี้ เกิดเป็นความปลื้มปีติทุกครั้งที่ระลึกนึกถึง และภาพการรวมพลังสามัคคีจะเป็นแรงบันดาลใจให้ยึดมั่นในการทำความดีสืบต่อไป ดังภาพความสามัคคีที่เกิดขึ้นณวัดภาวนาภิรตารามกรุงเทพมหานคร ในพิธีทอดผ้าป่าบำรุงศาสนสถานเพื่อการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา
แต่ธรรมยาตรา ที่มาทำอย่างนี้เป็นสิ่งที่ดี ถ้าคิดถ้าเราทำดำเนินต่อไปในทุกปีก็จะเกิดประโยชน์มาก แก่ชาวพุทธทั้งหลาย ได้เห็นพระสงฆ์มารวมกัน มารวมกันเพื่อพัฒนาวัดทำความสะอาดวัดแล้วก็ รวมพลังเพื่อจะร่วม ปัจจุปัจจัยขึ้นมาทำมาถวายในพุทธศาสนาเพื่อเป็นค่าใช้จ่าย ค่าน้ำค่าไฟในวัดนั้น เป็นสิ่งที่ดีงามแก่ชาวพุทธทั้งหลาย เมื่อจิตที่ดีงามเกิดขึ้นมาแล้วเราที่มาร่วมกันนี่เรา ก็จะเป็นแบบอย่างแบบแผนและแบบฉบับที่ดีของชาวพุทธ
การรวมพลังสามัคคีของพุทธบริษัทสี่ ก่อให้เกิดประสบการณ์อันทรงคุณค่าแก่ทุกฝ่าย ทั้งยังเสริมสร้างความเข้าใจและได้ตระหนักถึงความสำคัญในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาร่วมกัน ถ้าหากทุกฝ่ายนำไปปฏิบัติเป็นแบบแผนสืบต่อไป ย่อมเสริมสร้างความสามัคคีกลมเกลียวให้เกิดขึ้นในชุมชน และส่งผลต่อการพัฒนาด้านศีลธรรม เป็นการสร้างความสงบสุขอย่างแท้จริงให้เกิดขึ้นในสังคมไทย และเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนาให้ตั้งมั่นสืบต่อไปอย่างมั่นคง